เจ้าพ่อเขาตกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในปีนี้ครับ
นายนายอย่าเพิ่ง ค่ะนายนายอย่าเพิ่งรวนนะคะขออนุญาตจัดระเบียบสังคมนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามอ่ะขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการค่ะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะล้อมรอบท่านนะคะเพื่อให้เป็นโค้งตัวยูนะคะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวจะส่งสัญญาณนะคะเดี๋ยวจะส่งสัญญาณพร้อมๆกันค่ะเชิญ เชิญนางฟ้าตัวน้อยด้วยนะคะมาเลยลูกมา มาเลยค่ะยืนอยู่ตรงข้างๆเดี๋ยวขอนางฟ้าตัวน้อยนะคะกับ อองค์สมมุติอยู่ด้านข้างนั่นดีกว่าไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะจะได้ถ่ายภาพสวยๆนะคะขออนุญาตเก็บภาพแห่งความประทับใจด้วยนะคะ เอาละค่ะณขณะนี้นะคะพิธีเปิดของเราได้เริ่มต้นแล้วนะคะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะ นับถอยหลังพร้อมกันดีกว่านะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและให้ท่านนายอำเภอรัวกองเบิกเลิกเบิกชัยค่ะพร้อมกันดังๆนะคะเราอยู่ที่งานสำคัญงานประเพณีของอำเภอพระพุทธบาทนะคะประเพณีแห่เจ้าพ่อเขาตกค่ะอ้าวห้า
ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเขาตกอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณท่านคณะการยาก้าวไกลอำเภอพระพุทธบาทนะคะขอบพระคุณคณะกรรมการของเราด้วยคุณสมยศคุณการีนะคะมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเขาตกคุณไพศาลเรืองศิระวงศาคุณเยาวพรตั้งใจบรรณาคุณอำเภอเฉลิมวณิชกุลคณะกรรมการมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเขาตกและคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านและที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนั่นก็คือชาวพระพุทธบาทและสาธุชนทุกท่านจากทั่วประเทศค่ะ ในลำดับช่วงนี้นะคะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกอีกสักหนึ่งชุดด้านหน้าเวทีตรงนี้ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพอีกสักหนึ่งชุดนะคะขออนุญาตท่านนายอำเภอค่ะขออนุญาตค่ะ
สะพายมอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้นะคะสองป้ายที่เห็นจากคุณสุขเกษมจึงทองดีผู้บริหารห้างส่วนจำกัดเกษมปูนมาและปูนขาวโรงงานปุ๋ยซันเทคนะคะและครอบครัวของท่านด้วยนะคะร่วมบริจาค ห้าหมื่น บาทพร้อมด้วยโรงเย็นเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ค่ะส่วนงิ้ว
อ่า
สี่วันสี่คืนค่ะได้รับการสนับสนุนจากหลายท่านเลยล่ะค่ะ
ได้แก่นายสมเจตการุญยศิริมอบเงินสนับสนุน สองหมื่น บาทนะครับ
ค่ะต่อเลยครับ
เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์ตุ้มยนต์ สองหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
บจก.เคมีคอลอินเตอร์ซัพพลาย สองหมื่น บาทนะครับบจก.โชคฉัตรชัยไร้มิ้วโรงสีโชควันละลักษณ์ สองหมื่น บาทนะครับขอเสียงตบมือให้แก่ผู้สนับสนุนหลักทุกคนเลยนะครับ
ที่สำคัญค่ะแสงไฟและเวทีสว่างไสวแบบนี้นะคะปรบมือให้กับธีรพลไลท์แอนด์ซาวด์ค่ะ และขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยของมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเขาตกนะคะที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะและชาวพระพุทธบาททุกท่านขอเสียงปรบมือขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ และวันนี้ค่ะพิธีเปิดของเรานะคะอย่างยิ่งใหญ่ตระการตากราบขอบพระคุณท่านมนัสพันดอนก้อนไพรนายอำเภอพระพุทธบาทนะคะและขอบคุณท่านประธานมูลนิธิรองประธานมูลนิธิและคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญทุกท่านค่ะด้านล่างได้เลยนะคะ
องค์สมมติพระโพธิสัตว์กวนอิมและลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกรรมล้างเกี่ยวปักถังข้าวสารซึ่งเป็นเอกลักษณ์แห่งศาลเจ้าพ่อเขาตกที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ครับใช่ครับอ่ะแล้วมีอะไรอีกบ้างครับน้องแบงค์ครับ
และก็
และหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะในช่วงนี้น้องแบงค์ครับเดี๋ยวเราจะมีการแสดงชุดใหญ่แต่เราต้องขอความร่วมมือจากสาธุชนที่มาชมงานขออนุญาตทุกท่านนะคะขยับถอยหลังไปสามเมตรเลยค่ะ
ท่านนะคะก็ได้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
โชว์ความสวยงามนะคะบนรถตกประทัดค่ะ
ณ ถิ่นสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือศาลเจ้าพ่อเขาตก อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ผืนปัตภีที่สถิตความงดงาม หลังคาของมรดกทางวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นับหลายร้อยปี ณ ที่แห่งนี้ คือที่ประดิษฐานเทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นามว่า เจ้าพ่อเขาตก อันเป็นที่เคารพสักการะ ของชาวพระพุทธบาทและสาธุชนทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เจ้าพ่อเขาตก ชื่อนี้ได้ปรากฏขึ้นในพงศาวดารกรุงเก่า ต่อมาเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงโปรดเกล้ารับสั่งให้ ค้นหารอยพระพุทธบาทบนเทือกเขาสุวรรณบรรพต ครั้นเมื่อทรงพบแล้ว จึงโปรดให้ฝรั่งชาวฮอลันดา ทำทางเดินจนถึงภูเขาสัจพันธคีรี อันเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ถนนเส้นนี้ ได้ตัดผ่านมายังบริเวณด้านหน้าของศาลเจ้าพ่อเขาตก ศาลเจ้าพ่อเขาตก แรกที่สร้างนั้นเข้าใจกันว่า มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นรูปแบบศาลทรงไทย เครื่องบนทำด้วยไม้ มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ องค์เจ้าพ่อเขาตกสร้างด้วยไม้ โดยเหตุที่เรียกว่าเจ้าพ่อเขาตก เนื่องจากเทวรูปที่สถิตอยู่ในตัวศาลเจ้านั้น ตั้งอยู่บริเวณที่เรียกว่าเขาตก อันเป็นบริเวณที่เทือกเขา มาสิ้นสุดณที่ตรงนั้น จากหลักฐานแห่งการค้นพบ และความเชื่อแต่เดิม จึงพอสรุปได้ว่า เจ้าพ่อเขาตก คือเทพารักษ์ไทย มีหน้าที่ดูแลรอยพระพุทธบาท ซึ่งในเวลาต่อมา เมื่อกลุ่มผู้ศรัทธาชาวจีน ได้ให้ความเคารพเลื่อมใสในเจ้าพ่อเขาตก จึงได้รับการบูชา ในฐานะเทพเจ้าจีนองค์หนึ่ง ที่เป็นเจ้าที่แห่งป่าเขา นามว่า นำเทียนมึงแปะกง หรือเทพเจ้าประตูสวรรค์ เมื่อครั้งสุนทรภู่ กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้ตามเสด็จมานมัสการรอยพระพุทธบาท และได้จารึกกล่าวถึงศาลเจ้าพ่อเขาตกไว้ในนิราศพระบาท เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ความว่า พี่แวะเข้าเขาตกคอยนำเสด็จ ดูเทเวศอารักษ์นรังสรรค์ เอาเทียนจุดบูชาแก่เทวัน ให้ป้องกันอันตรายในราวไพร เห็นเขาตกเขาแตกมาตกลึก อนาถนึกแล้วหน้าน้ำตาไหล ที่ตกยากจากนางมากลางไพร วิตกใจตกมาถึงคีรี สำหรับรูปเคารพเจ้าพ่อเขาตกองค์ปัจจุบันนี้ มีบันทึกกล่าวไว้ว่า สร้างมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระองค์เป็นผู้โปรดให้นำศิลาก้อนหนึ่งจากเขาตกลงมายังกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดสร้างเทวรูปเจ้าพ่อเขาตก เป็นลักษณะเทวรูปไทยนั่งชันเข่า สูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร เมื่อสร้างแล้วเสร็จ จึงสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงเทพมหานคร แล้วนำมาประดิษฐานไว้ในศาลแห่งนี้ จากปฐมบทการก่อเกิด สู่ความล้ำเลิศของเจ้าพ่อเขาตก ซึ่งเปรียบเสมือนองค์เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ฤทธานุภาพ เพียบพร้อมด้วยเทวหะบุญญาธิการ มาประทับอยู่ คอยปกป้องคุ้มครองผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และปกป้องคุ้มครองรอยพระพุทธบาทอันเป็นมหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่พุทธศาสนิกชนเคารพกราบไหว้บูชาเหนือสิ่งใดๆทำให้เป็นที่รู้ทั่วกันว่า ใครก็ตาม เมื่อได้โอกาสมานมัสการ รอยพระพุทธบาทแล้ว ก็จะหาโอกาสมาสักการะบูชาเจ้าพ่อเขาตก เพื่อความคุ้มครองปกป้องของภัยอันตรายในการเดินทาง ตลอดถึงขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ ให้สำฤทธิ์ผลในกิจการน้อยใหญ่ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความอยู่เย็นเป็นสุข ไร้โรคาพยาธิ และทุกข์ทั้งปวง ก่อให้เกิดความมั่งมีสีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เทวารักษ์ผู้ทรงบารมี นามเจ้าพ่อเขาตกนี้ จึงเป็นที่โจทย์ขานในรอยแห่งศรัทธา เป็นตำนานคู่แผ่นดินแห่งนี้สืบมา ถึงการปัจจุบัน